สองพี่น้องยังไม่หยุดนะพี่น้อง พี่เป็นคนแย่ทีนี้ น้องเป็นคนถือไม้
พอละ เอาลง
ได้ไหม
มันยัง
มันยังไม่เป็นไข่บ่
มันเป็นไข่น้อย
ไป ไปต้นมะม่วงเรา
เดี๋ยวมา เอาไอเดียหาย
อ้าว <laughs> ลุงนี้บ้างนะพี่น้อง
เอามันไม่มีโหมดอ่ะ
มันไม่ลงมาเลยเนาะ
มันไม่มีโหมด
นี่นี่รังนี้นี่ นี่ลุงนี้นี่
โอ้
น่ะบูอ่อนนะ
ใหญ่ๆเลย
มันได้ไข่ย้อน
แต่ก็มันหากระเอ็ด มันมาขนน้ำอยู่ไหม
ทุกคนน้ำมันไม่เกี่ยวไอ้
นี่มันคูลงอยู่น่ะ
มัน นี่มันกัด มันมีได้มันกระสาวกับอิดเนาะ
บ่เอาปล่อยมันซะ รังนกก็อยู่ตรงนั้นนะนี่พี่น้อง
มีได้
อืมไม่มีเนาะ ปลาเราไปเก็บไข่มดไว้ทีนี้
เป็นห้างอันนั้นมาแล้วเลย
น้ำน้อยๆถึงอยู่ในหลัง
เทเทเท
ไม่เป็นทั้งหมดมันวินหมดตัวนั้นนะมันคือซื้ออยู่แล้ว
มีแล้ว แม่กับปะไว้ฮะนะมันไตออกเอง สิมาเก็บมดมันคืออยู่ซิงมิงอยู่มันนี่
มันหนาวมันจะได้ก็ได้ พี่น้องผมไปเก็บมาได้ครับ เอฟ ซี ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ไตหัวไตหางอ่ะ
นี่ครับ มันจะเดินหาคนเลยครับ เอฟ ซี
มาน้อยมานอนไม่ได้แล้วตรงนี้นี่
ครับ เอฟ ซี มันจะเดินมาหา หาคนเลยครับ
ไม่เห็นผู้ชมคะแน่
<laughs> ปล่อยให้มันไต่เอาเองมาต่อย
มันมีภาพเลย
มันน้อยนอนไม่ได้แล้วบางนี้ มืดซิด เออเออเข้าไป ฮะ
อ่ะมาต่อกันพี่น้องขาอุกลูกแล้วทีนี้ เคยเห็นเขาเอาแป้งใส่นะให้น้องนะ โอ้ค่อยๆเก็บออกเนาะ เดี๋ยวจะไปทำ ไข่เจียวนะคะ
ไม่ได้หรือมันน่ะนะ
แม่เอาแป้งซื้อแม่เคยเห็นเขาเอาแป้งซื้อนี่มันก็ไต่อ้อ
ควัน
เอาไปทำไข่เจียวไข่มด โอ้โอ้โอ้พี่น้อง โอ้ เราขยับนะคะ เดี๋ยวเลือกมดตัวมดออกเนาะ เดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อหิวข้าวได้นี่มาต่อยเอ้ย โอ้โอ้ รังเล็กๆนะนี่ค่ะ เอฟ ซี เปี้ยงมันปล่อยไปเนาะ มันสองตัวไหม เออ ค่ะ เอฟ ซี เราก็จะมาเก็บมดออกเนาะ เพราะว่าต่อยจะยังไม่ให้กินพริกเยอะนะคะ ให้ขาลำก่อนนะพี่น้อง มาต่อยเขาไปเทลงน้ำเซย
มันก็งาม
มุงของแม่แล้วไม่ได้เสื้อม้ำนะงามเท่านี่
ตอนเห็นเขาต้อยตามทางแล้วเขาไม่ได้เพื่อนอำละงามเด้ ห้าไข่เถอะเนาะ
นี่ซองห้างน้อยนี่นี่นะ
อืมก็ไม่ได้เบิ่งดูแค่ไม้บ่เอ๋เนาะโกไม่เป่าเลย
อืม
ไข่ไข่อะไรไข่ซ้ำนี่ล่ะ โกมันเชื่ออ่อนอยู่
เนี่ยมาต่อยพ่อเสื้อน้ำเฮ้ย
แล้วว่า เชื่ออ้อข้าวอยู่นี่เท่ากัน เชื่ออ้อเชื่ออ้อมัน เอาพ่อเชื่อพวกไม้นี่นี่เหนียวมันเก่งที่นามันเป็นเก่ง เด้กระเป๋ากระเป๋าอองถ้าไม่ได้มาหาพวกกันอองได้จังเลย เข้าเท่านั้น ว่ากันอองว่าบางที่ได้เอาเชื่อบนให้ความรัก
นะคะก็เป็น มดนะคะที่เราเลือกออกเสร็จแล้วเนาะ เลือกมดแดงออกเสร็จแล้วเหลือแต่ไข่นะคะพี่น้องนี่สวยงาม พ่อมาดูไหมพ่อ มาดูนี่ เร็วๆนี่
มันก็แย่ป่ะ
น้องมาต่อยนะนี่ น้องมาต่อยเป็นคนแย่ไข่มด เลือกเสร็จแล้ว
โอ้
เอาไว้แกงให้พ่อกินไม่ต้องใส่พริกนะ
อืม โอ้แจ๋วเลยไข่เนาะ
อืม นั่นนะในกระมังยังไม่ได้เอาขึ้นเอาถือ ไปดู ในหม้อหน่อย
นั่งเดียวป่ะนี่
อันนี้ตัวนี้ <laughs> อันนี้อยู่นู่นต้นยางนะสองลังกับต้นมะม่วง
นี่อ่ะนั่งไหน
เท่ากับปั้นนี่ เอาไว้แกง ซดน้ำซุป เอาเข้าไปไว้ทางโน้น อันนี้เอาไว้นี่แหละ พอมาต่อยก็กลับมาแล้วดึงขึ้นไหมนี่
ขึ้น
ใช้รถไถกี่คัน
สอง
คันหนึ่งดึงบ่
อืมอันนี้ไม่ ไม่ได้ดึง
แล้วเออทำไง
ตอนแรกอะเอาไปดัน
ดันดันตูดมันอะนะ
ดันด้านหลังดันตูดไม่ขึ้นมันเป็นก้อนหินแล้วเอ่อ
อ่า
รถไปชนแบบนี้นะ
อืมก็เลยไม่ขึ้น
มันก็เลยไม่ขึ้นดึงยังไงก็ไม่ขึ้นแต่อ่าคันใหญ่ดึงคันนี้ดัน
อืม
ก็ไม่ขึ้น
แล้วทำไง
เดี๋ยวทีนี้เอาคันใหญ่ดึงถอย
อ่าดึงถอยแล้วก็ดึงใหม่
ดึงถอยแล้วก็เอาดินถม
อืม
เดี๋ยวไปดูนี่
แล้วมันเอาเอาลงไหม
ไม่ได้เอาลง
มันไม่ได้เอาลงเนาะโอเค
น้องไปขายน้องไปขายแล้ว
อ่าเอาไปขายแล้วบ่ สงสารมันเนาะ
เฮ้ย
ลูกมันยิ่งน้อยเมื่อคืนมันก็ไปนอนเฝ้ารถทั้งคืนนั้นน่ะ แล้วมันก็ลงมาแต่เช้าลงมาจากเขาแต่เช้า อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องพอมาต่อยลงมาแล้วกินด้วยบ้านนะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะกินน้ำก็ได้นะต้มไว้แล้ว